แล้วอ่ะ
นั่นน่ะยิงมันตามยิงมัน
มันเห็นนะ
มันสวนคืนแต่คุณหมอแก
มันยิงตรงๆเหมือนกับตา
อย่าให้มันหนีอย่าให้มันหนีมันอยู่ในกองไฟเห็นไหมครับ อ่ะเติมกระสุนกันกัน พักกินน้ำกัน <laughs> มันเยอะมากเลยเดี๋ยวผมดูด้านหลังให้ยิงกันด้านนู้นไปกัน
ลายไอ้หมอจะมาชุบเพื่อนเหรอ ตายซะ
ไข่
เอาหมอจะชุบ
รถมันนี่หว่า
นี่ตัวนี่ตัวจะชุบเพื่อนจะชุบเพื่อน
ยัดเลย
มันยืนเป็นเพื่อนเลยคุณหมอรถถังมันอะ
ตุยหลังก่อน โอ้ยตุยไม่ได้เลย โอ้ย
โอ้ยเยอะ
ระวัง
เรือมา
เยอะเยอะ
ระวัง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 ด้านนู้นระวัง